ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN จากคลิปที่แล้วที่เราสุ่มหาตัวละครเมลสกัดและตัวละครตัวมันยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับและในวันนี้แหละเราจะมาอัพตัวละครตัวนี้ให้สุดนะครับเรามาดูกันว่าพลังมันจะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับและมาดูการต่อสู้ของตัวละครตัวนี้มันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับ Let's go โอเคนะครับและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับรูปร่างหน้าตาของตัวละครเมลสกัดตัวนี้นะครับที่มีปีกสยายที่สง่างามหรือว่าน่ากลัวในเนี่ยพลังรวมก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเองนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ได้อัพดาวอะไรตรงนี้เลยนะครับเราจะมาอัพดาวให้เพื่อนๆได้รับชมตรงนี้กันเลยนะครับกดไปเลยและเราก็จะขึ้นถึงสี่ดาวให้ได้นะครับผมในวันนี้ โอเคและนี่ก็คือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับเราก็กดเปิดใช้งานตรงนี้ไปและตอนนี้เมลสกัดของเรานั้นขึ้นสี่ดาวเหลืองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คืออัพตัวละครตัวนี้เป็นดาวม่วงกันนะครับซึ่งดาวม่วงในวันนี้นั้นก็น่าจะถึงประมาณสองดาวม่วงนะฮะ แล้วเราก็ทำการขึ้นดาวม่วงที่สองกันต่อไปแบบเร็วๆและรวดเร็วตรงนี้กันเลยนะครับกดไปเลยและตอนนี้ตัวละครเมลสกัดของเรานั้นก็ขึ้นสองดาวม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพลังก็จะขึ้นมาจากเดิมประมาณหนึ่งเลยนะฮะต่อมาเราก็จะทำการพัฒนาทักษะตรงนี้นะครับในทักษะหน้าแรกนะครับเราก็แลกตรงนี้แล้วก็ทำการอัพตรงนี้กันเลยนะครับเรามาดูกันว่าเราจะสุดถึงขนาดไหนนะครับในวันแรกของตัวละครเมลสกัดอันนี้นะครับ แล้วก็หมดไปแล้วนะครับกับการอัพทักษะตรงนี้เพราะว่าทรัพยากรยังไม่พอนะครับที่จะอัพทักษะตรงนี้ขึ้นเลเวลต่อไปนะครับโอเคต่อมาเราก็มากดอัพไอเทมเฉพาะตรงนี้กันบ้างนะครับแล้วก็ต่อกับอัตราเฉพาะของตัวละครตัวนี้ดูกันว่าเราจะสุดถึงกี่ดาวนะครับ โอเค และตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไอเทมเฉพาะและก็ตราเฉพาะของตัวละครเมลสกัดระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับซึ่งตราเฉพาะตรงนี้ก็จะสุดแค่สามดาวเองนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้รีของตัวละครอาชูราคาบุโตะมาใส่นะครับโอเคและต่อมาก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ตรงนี้นะครับให้กับตัวละครเมลสกัดซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของตัวละครอาชูราคาบุโตะนะครับที่คลิปก่อนเราได้ทำการบอกไว้แล้วนะครับ โอเคแล้วอุปกรณ์ก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วต่อมาก็จะเป็นการ์ด buff ที่เราจะต้องใส่ให้กับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการ์ด buff ตรงนี้เราก็ได้เตรียมให้กับตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาทำการกดให้ตัวละครตัวนี้กันนะครับ โอเคและการ์ด buff มังกรเราก็เอาของตัวละครอาชูราคาบุโตะนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราใส่ให้กับตัวละครตัวนี้ได้ในวันที่สองนะครับของตัวละครเมลสกาดนะฮะและเรามาดูพลังรวมของตัวละครตัวนี้ว่ามันจะขึ้นมากหรือเปล่านะครับผมซึ่งพลังรวมตอนนี้ก็จะอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งแสนนะครับผมซึ่งตัวละครเมลสกาดของเรานั้นยังไม่ได้อัพเวลอะไรเลยนะครับไว้เราจะเอาตัวละครตัวนี้เข้ามาอยู่ในศูนย์ฝึกฝนนะครับรอสักครู่นะครับผม
Three hundred forty-six minutes later.
โอเค หลังจากที่เราเอาตัวละครตัวนี้เข้าศูนย์ฝึกฝนไปที่เรียบร้อยแล้ว เลเวลตอนนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ และเราก็ได้ไปอัพนิดๆหน่อยๆให้กับตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งพลังรวมตอนนี้ก็จะอยู่ที่หกล้านห้าแสนนะครับ และเรามาดูคุณสมบัติเพิ่มเติมของตัวละครตัวนี้กันนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น เอช พี อยู่ที่แปดล้าน และความเร็ว สี่ร้อยสี่สิบสี่ หน่วยนะครับโอเค และถึงเวลาที่เราจะเอาตัวละครตัวนี้ไปทดสอบ damage นะครับ ว่า damage ของตัวละครตัวนี้จะโหดขนาดไหนกับ passive ของตัวละครตัวนี้นะครับ Let's go และทีมที่เราจัดไว้ปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ตัวละครอาชูระคาบุโตะนี้ก็จะอยู่ในทีมเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเอาตัวละครกาโร่มาแทนตัวละครอาชูระคาบุโตะตรงนี้ได้ แต่ผมคิดว่าเอาตัวละครอาชูระคาบุโตะมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถสะท้อน damage สร้าง damage ให้กับฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในสนามประลองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครโซนิกฝั่งเราก็จะได้เปิดก่อนนะครับ เราก็จะปิด ulti ไปนะครับ เพื่อให้ตัวละครตัวอื่นๆที่มี damage นั้นสามารถ ulti ได้นะครับ ราชาทะเลเล็กของเราก็ได้โจมตีไปที่ตัวละครอาชูราคาบุโตะอีกครั้งหนึ่ง อาชูราคาบุโตะก็ได้สอยอีกครั้งหนึ่งไปที่อาชูราคาบุโตะนะครับ ซึ่งอาชูราคาบุโตะฝ่ายตรงข้ามนั้นโคตรหนาเลยนะครับ ราชาทะเลเล็กโจมตีอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น passive ของ rune นั่นเองนะครับ ซึ่ง damage นั้นไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ได้โจมตีมาเหมือนกันสำหรับอาชูราคาบุโตะอาวุธสามดาวนะครับ ซึ่งอาชูราคาบุโตะฝั่งเรานั้นไม่มีอาวุธสามดาวนะครับผมเมสกาก็ได้โจมตีไปในรอบนี้ damage อยู่ที่สิบแปดล้านเลยนะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะครับ และตามด้วยตัวละครราชาทะเลลึกโจมตีไปที่ตัวละครอาชูราคาบุโตะ เดูการชุบฝั่งตรงข้ามก็ได้กล้ามสีแดงไปนะครับ ตามโดยตัวละครอาชูระคาบุโตะอันนี้ก็จะเป็น passive ของตัวละครราชาทะเลลึกนะครับ ละครราชาทะเลลึกโจมตีไปที่ตัวละครกระบองเหล็กของเราณตอนนี้ damage อยู่ที่สิบสองล้านนะครับ และไล่โจมตีไปนะครับสำหรับตัวละครอาชูระคาบุโตะของเรา อัศวินฝั่งเขาก็ได้เปิดมา อาชูระคาบุโตะฝั่งเราก็ได้สวนไปนะครับการไล่โจมตี กระบองเหล็กของเราก็ได้หมุนหนึ่งครั้งและไล่โจมตีไปนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้ติดกัดกร่อนของตัวละครราชาทะเลลึกนะครับมันสามารถไล่โจมตีได้ อาชูระคาบุโตะฝั่งเขาก็ได้โจมตีมาเหมือนกันนะครับไปที่อาชูระคาบุโตะของเรา damage อยู่ที่ห้าล้านและก็โดนสะท้อน damage อีกด้วยตามโดยตัวละครราชาทะเลลึกอีกครั้งหนึ่ง และอัศวินจักรกลฝั่งเราก็ได้โจมตีไปนะครับซึ่งตัวละครอัศวินจักรกลนี้ที่จริงแล้วเราก็ต้องให้ตัวละครตัวนี้ให้เร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมันจะดีที่สุดเลยแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เอาตัวละครตัวนี้ไปปรับอะไรเลยนะครับ อาชูระคาบุโตะฝั่งเราก็ได้โจมตีธรรมดาไปเพราะว่าไม่มีลูกไฟใช้นะครับเข้า turn ที่สองแล้วโซนิกฝั่งเราก็จะได้เปิดเหมือนเช่นเคยนะครับ เมลสกัดของเราก็ได้โจมตีไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็น passive rune นะครับตามด้วยตัวละครราชาทะเลลึก โซนิกฝั่งเราก็ได้โจมตีอีกครั้งหนึ่ง และถึงตาของตัวละครเมลสกัดของเราแล้วนะครับโจมตีไปในรอบนี้ damage อยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับกับเป้าหมายห้าตัวนะครับราชาทะเลลึกของเราก็ได้โจมตีไปอีกครั้งหนึ่ง damage อยู่ที่สิบล้านไปที่อาชูระคาบุโตะ เกดูการชุบโจมตีไป และตัวละครอาชูระคาบุโตะนะครับก็ได้โจมตีสวนมาอีกแล้ว damage อยู่ที่ห้าล้านตามโดยตัวละครราชาทะเลลึกไปที่ตัวละครอัศวินจักรกลการต่อสู้สุดเดือดสุดมันของตัวละครราชาทะเลลึกนะครับผมใน meta นี้อัศวินจักรกลฝั่งเขาก็ได้เปิดไปนะครับเพื่อลด
นี้
damage ฝั่งเรา กระบองเหล็กฝั่งเราก็ได้โจมตีธรรมดาไปนะครับเพราะว่าไม่มีลูกไฟใช้ อะตอมิกอาวุธสามดาวฝั่งเขาก็ได้โจมตีไปนะครับผม damage อยู่ที่สิบหกล้านรุนแรงมากนะฮะ โดยตัวละครอาชูระคาบุโตะสวนไปในรอบนี้ damage ห้าล้าน และอาชูระคาบุโตะก็ได้สวนอีกครั้งหนึ่ง ราชาทะเลลึกโจมตีธรรมดาไปที่อาชูระคาบุโตะ อัศวินจักรกลฝั่งเราก็ได้เปิดไปนะครับในรอบนี้เปิดที่หลังถือว่าเสียเปรียบมากเลยนะครับไว้ผมก็ต้องใส่ speed ให้กับตัวละครตัวนี้แล้วนะฮะอาชูระคาบุโตะฝั่งเราก็ได้โจมตีธรรมดาไปนะครับ และสวนด้วยหมัดอาชูระคาบุโตะอีกครั้งหนึ่ง damage ที่หนึ่งล้าน ราชาทะเลลึกโจมตีไปที่อัศวินจักรกลนะครับตอนนี้อัศวินจักรกลฝั่งเขานั้นก็เหลือเลือดแค่นิดเดียวเองนะครับเรามาดูกันว่าและโซนิกฝั่งเราก็ได้โจมตีไปที่อัศวินจักรกลฝั่งเขาตามโดยตัวละครอาชูระคาบุโตะโจมตีไปที่อาชูระคาบุโตะอีกแล้วนะครับ ราชาทะเลลึกของเราโจมตีอีกแล้ว damage ที่สิบเอ็ดล้านนะฮะถือว่าอาชูระคาบุโตะฝั่งเขานั้นอึดมากเลยนะครับและอัศวินจักรกลฝั่งเขาก็โดนก็โดนกัดกัดกร่อนตายไปที่เรียบร้อยนะฮะ โซนิกฝั่งเราก็ได้โจมตีอีกครั้งในประเทศตัวละครอาชูระคาบุโตะ ถือว่าตัวละครอาชูระคาบุโตะตรงนี้รับ damage ได้สบายอยู่นะครับเมลสกัดของเราก็ได้โจมตีไป ตามโดยตัวละครราชาทะเลลึกของเราอีกครั้งหนึ่ง กระบองเหล็กฝั่งเราก็ตีธรรมดาไปนะครับ และตอนมีฝั่งเขาก็ได้ปัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับเก็บโซนิกฝั่งเราได้ไปที่เรียบร้อยอาชูระคาบุโตะฝั่งเขาก็ได้ส่วนไปที่อาชูระคาบุโตะของฝั่งเรานะครับตามด้วยราชาทะเลลึกโจมตีไปที่กระบองเหล็กตอนนี้กระบองเหล็กของเรานั้นนอนไปแล้วนะครับอาชูระคาบุโตะฝั่งเขาก็ได้ส่วนอีกครั้งหนึ่งไปที่อาชูระคาบุโตะฝั่งเราและราชาทะเลลึกฝั่งเขาก็โดนการกัดกร่อนตายไปที่เรียบร้อยนะครับ อาชูระคาบุโตะฝั่งเราก็ได้ตีธรรมดาไป เข้า turn ที่สี่อันนี้จะเป็น turn สุดท้ายหรือไม่นะครับเมลสกัดเราก็ได้โจมตีไปนะครับ และเอาตัวละครโซนิกฝั่งเราก็ได้เข้ามาอยู่ในทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น passive ของตัวละครเมลสกัดนั่นเอง โซนิกฝั่งเราก็ได้โจมตีธรรมดาไป ตามด้วยตัวละครอาชูระคาบุโตะอีกแล้วนะครับ ราชาทะเลลึกโจมตีไปในการต่อสู้ในครั้งนี้นี้อาชูระคาบุโตะกับราชาทะเลลึกนี้มีการโจมตีเยอะที่สุดเลยนะครับ และราชาทะเลลึกโจมตีอีกครั้งหนึ่งไปที่อาชูระคาบุโตะและก็เก็บอาชูระคาบุโตะฝั่งเขาได้ไปที่เรียบร้อยตอนนี้ฝั่งเขาก็เหลือตัวละครอะตอมิกแค่ตัวเดียวนะครับ เรามาดูกันว่าตัวละครอะตอมิกอาวุธสามดาวนี้มันสามารถแบกทีมได้หรือไม่นะครับสำหรับฝั่งเขาอะตอมิกฝั่งเขาก็ได้ปัดอีกครั้งหนึ่งไปที่กระบองเหล็กของเรานะครับและกระบองเหล็กของเราก็ได้นอนอีกครั้งหนึ่งตามด้วยอสุนจักรกลของเราก็ได้ ulti ไปนะครับ เข้า turn ที่ห้าแล้วนะฮะตอนนี้บริษัทของเราก็ได้โจมตีไป damage อยู่ที่หนึ่งล้านเองนะครับผมสำหรับเป้าหมายเดียวและไล่โจมตีอีกครั้งหนึ่งและนำตัวละครโซนิกฝั่งเราก็ขับกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งนะฮะ ได้โจมตีธรรมดาไปนะครับผม ราชาทะเลลึกใช้ passive ตรงนี้โจมตีไปที่ตัวละครอะตอมิก อาชูระคาบุโตะก็กลับมาอยู่ในทีมอีกรอบหนึ่งนะครับ ราชาทะเลลึกโจมตีโจมตีอีกครั้งหนึ่งไปที่ตัวละครอะตอมิกนะครับตามด้วยตัวละครอาชูระคาบุโตะตอนนี้โจมตีไปแล้วก็เก็บงานได้ไปที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น passive ของตัวละครเมลสกัดนะครับที่สามารถนำตัวละครที่ตายไปแล้วนั้นกลับมาอยู่ในทีมได้ถือว่าโหดมากเลยนะครับโอเคนะครับผมและนี่ก็คือการอัพตัวละครเมลสกัดให้สุดในวันที่สองเองนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้และในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับหากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day bye bye.